วันนี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
ขายของได้ตังค์มาต้องเยอะนะพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนมีความคิดอะไรบางอย่างดีๆแล้วล่ะนะ
นี่คิดจะทำอะไรอีกแล้วเหรอ
แหมก็วันนี้พวกเราขายของดีมีคนเข้าร้านเยอะเพราะฉะนั้นจะต้องให้รางวัลตัวเองหน่อยนะสิปุ๊กปิ๊ก
บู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 
โบว่าไงหรอ
โบบอกว่าออกไปข้างนอกนี่มันมีแต่สระว่ายน้ำไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงสระว่ายน้ำของเราเป็นจุดเด่นของร้านเลยนะขอบอก
พี่ฝนคิดจะทำอะไรกับสระว่ายน้ำเนี่ย
สระว่ายน้ำตรงนี้ดูธรรมดาไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะจัดตกแต่งสระว่ายน้ำนิดหน่อยนะนะ
นิดหน่อยนี่รื้อออกไปหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวลื้ออันนี้ออกไปก่อนก็แล้วกันไม่ค่อยกับร้านเท่าไหร่
ไม่เข้ากับร้านหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็ร้านเราเป็นสีเขียวสีชมพูสีเรนโบว์เพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำก็จะต้องมีสีสันสวยๆหน่อยนะสิ
สระว่ายน้ำสีชมพูเนี่ยนะ
ถูกต้องแหละ
เฮ้ย
ว้าวกระเบื้องน่ารักจังอ่ะ
แค่เปลี่ยนกระเบื้องก็ดูแปลกตาเลยอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววางอันนี้ไปด้วยก็แล้วกันต้นไม้ปะการังที่เป็นพลาสติก
ปะการังพลาสติกเหรอ
ใช่แล้วถ้าเอาปะการังของจริงมาไม่ดีนะทุกคน
ออกมาไม่ได้สิ
ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาจะไม่รอดทุกคน
เอาละต่อไปก็วางอุปกรณ์สำหรับลอยน้ำนิดหน่อย
ถูกต้องแหละอันนี้เป็นห่วงยางเป็ดแล้วก็ห่วงยางเรนโบว์แถมด้วยล่มด้วยนะขอบอก
ดูไงเป็นเป็ดนะน้ำมันฟลามิงโก้
<laughs> เอางั้นเหรอฉันก็พูดตามพี่เอกนะปุ๊กปิ๊ก
พี่เอกยังไม่ได้พูดสักคำ
เอางั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้มาด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะโซฟา
โซฟาลมเป็นโซฟาลมพี่ฝน
อ่ะ ถูกต้องโซฟาเป่าลมสีชมพูอยากได้แบบนี้ที่บ้านบ้างอ่ะ
หมายความว่ายังไง
อยากได้ของจริงอ่ะ
สระว่ายน้ำหรือโซฟาเป่าลม
ทั้งสองอย่าง
โอ้โหสระว่ายน้ำเลยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่ฝนขอจัดในโทก้าก่อนก็แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวไปซื้อนี่ดีกว่าสระว่ายน้ำเป่าลมมาใช้ก่อน
สระว่ายน้ำเป่าลมงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โธ่แต่ว่ามันเล็กเกินไปนะสิ
อืม
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวไว้ก่อนก็แล้วกัน
นี่จะทำอะไรเพิ่มอีกอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจะต้องมีโต๊ะก่อน
หึอันนี้เอาไว้ทำอะไรโต๊ะตรงนี้
โต๊ะวางของไง
โต๊ะวางของเหรอเอามากินข้าวได้ไหมอะ
ได้แน่นอนกินข้าวก็ได้กินขนมก็อร่อยตรงสระว่ายน้ำนี่ถ้ามีเปลนอนแล้ว สุดๆไปเลยล่ะ
จะเอาเปมานอนตรงนี้อีกเหรอ
ถูกต้อง
เป
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
นอนตรงสระว่ายน้ำเนี่ยนะ
เอาเป็นไรอ่ะเย็นชื่นใจดีออกนะ
เออเสร็จแล้วมั้งเนี่ยพี่ฝน
ยังยังไม่เรียบร้อยเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมบางอย่างเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าจะเอาอะไรออกมาดีน่ะนะ
จะติดไฟทำไมอ่ะ
เอาถ้าไม่ติดไฟกลางคืนออกมาก็มองไม่เห็นน่ะ
นี่จะออกมากลางคืนเหรอเนี่ย
มันก็ต้องแงอยู่แล้วออกกลางคืนมานะเห็นสระว่ายน้ำสะท้อนกับแสงจันทร์ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมีประกายระยิบระยับอย่างสวย
อืมพี่เอกกลัวไม่กล้าลงไปตอนกลางคืนน่ะ
นี่อยากจะบอกว่านี่พูดจากใจจริงเลยนะเนี่ยขอบอก
บอกว่า
อยากได้
สระว่ายน้ำเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วอยากได้มากเลยสระว่ายน้ำเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้เดี๋ยวออกไปเอาจอบสับๆดินแถวบ้านก่อน
โอ้โหจอบสับเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวขุดให้ก่อนนะ
อ่าได้เลยได้เลยนี่สระว่ายน้ำหรือบ่อเป็ดกันแน่
<laughs> บ่อลูกออส
เดี๋ยวก่อนต่อไปก็จะต้องมีพรมไว้สำหรับเช็ดเท้าพอเวลาเราตัวเปียกใช่ไหมก็มายืนตรงนี้จะได้ไม่เลอะบ้านอ่ะนะ
ก็ดีนะถ้าตัวเปียกก็เดินเข้าร้านเราคงเละหมดเลย
ต่อไปนี่โต๊ะวางของสำหรับลูกค้า
ทำไมโต๊ะเยอะจัง
โต๊ะก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาของที่อยู่ตรงสระว่ายน้ำจะต้องมีเยอะๆหน่อยนะนะทุกคน
อันนี้มันครีมกันแดดนี่นะ
ใช่แล้วครีมกันแดดปกป้องผิวของเราไม่ให้แดดร้อนเกินไป
แล้ว <laughs> เอาสเปรย์ไล่ยุงมาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนสเปรย์ไล่ยุงเผื่อบางทีเราออกมาเล่นข้างนอกตอนกลางคืนไง
โอ้น้ำหอมเนี่ยนะ
ใช่น้ำหอมก็ต้องมีนิดหน่อยไม่รู้มีไว้ทำไมเหมือนกัน
เอ้า
เอามาวางไว้สวยๆ
<laughs> นี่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 อันนี้สำคัญกว่าผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวงั้นเหรอ
ถูกต้อง
ดูท่าแล้วผืนเล็กเกินไปน่าจะเป็นผ้าโพกหัวมากกว่านะ
แล้วก็เอามาหลายๆผืนดิ
ฮะมาหลายๆผืนเออใช่จริงด้วยแฮะ
นี่วางได้ยังอะตรงนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยววางให้เข้าที่ก่อนเฮ้ยกว่าจะจัดเสร็จแต่ละห้องแต่ละชั้นนี่เหนื่อยเหมือนกันนะพวกเรา
มาเล่นเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งยังไม่เรียบร้อยกระเบื้องปูพื้นยังไม่ได้ปูเลย
ก็ปูแล้วนี่ไง
นี่ไงเดี๋ยวจะต้องหาที่มันเข้ากันแป๊บหนึ่งก่อนนะนะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วเยอะแล้วเนี่ย
เยอะเกินไปเหรอ
จะเอาอะไรมาลงอีก
นี่ไงเดี๋ยวต้องมีของเล่นนิดหน่อย
ของเล่นนิดหน่อยด้วย
ใช่แล้วของเล่นที่เอาไว้เล่นในสระว่ายน้ำนิดหน่อย
บูบูบู
โบว่าไงอะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าอยากได้ห่วงยางของโบด้วยอ่ะ
ห่วงยางของโบก็ห่วงยางฟลามิงโก้นั่นไง
อ้าวแล้วพี่ฝนไม่ใช้ห่วงยางเหรอ
อ๋อพี่ฝนว่ายน้ำเป็น
หืมว่ายน้ำเป็นก็เลยไม่ต้องใช้ห่วงยางเนี่ยนะ
ใช่แล้วไม่ต้องใช้ห่วงยางก็ได้เพราะว่าเก่ง
อืมมันสบายดีออกเวลาไปเกาะห่วงยางก็ลอยได้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นกับโบก็ได้
บูบูบู
โบให้เล่นด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วเจ้าโบบอกว่าเดี๋ยวให้พี่ฝนเกาะตรงคอห่านก็ได้
คอห่านที่ไหนฟลามิงโก้
อ่าฉันก็บอกแล้วว่าเป็นฟลามิงโก้ไม่ใช่ห่าน
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเอาอุปกรณ์เสริมมาวางเอาไว้สำหรับเล่นน้ำพร้อมด้วยขนมเล็กน้อยน่ะนะ
ตู้หมุนลูกอมเนี่ยนะ
ใช่ <laughs> จริงๆแล้วก็ไม่เล็กน้อยนะนั่นน่ะตู้เท่าตัวเราเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วงี้เราก็ไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำกันดีกว่า
ฮะเออใช่จริงได้แถวบ้านเรานี่มีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งสปาแถมมีชุดว่ายน้ำนี่เป็นชุดบาร์บี้นะขอบอก
มีหมวกที่เขาแถมให้ครั้งที่แล้วด้วยอะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะใส่ปุ๊กปิ๊กใส่กับฉันไหมอ่ะ
ฉันไม่ใส่หมวกนั้นหรอก
งั้นฉันใส่ไอ้นี่ให้นายก็แล้วกันเขาเรียกว่าอะไรที่คาดผมของฉันเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันใส่ได้
ว้าววันนี้น้ำเย็นชื่นใจเดี๋ยวทากันแดดก่อน
หยอกเองกับซีอิ๊วเชีย
เดี๋ยวนี้ ซีอิ๊วที่ไหนทากันแดดต่างหาก
นี่กันแดดของพี่เอกนี่
อ๋อทาให้โบทาให้ปุ๊กปิ๊กด้วยกันแล้วกันนะ
หมดขวดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ฮะเออใช่หมดแล้วจริงด้วย
เฮ้ยน้ำไม่ลึกนี่ไงทุกคน
ใช่แล้วน้ำไม่ลึกมากเท่าไหร่ปุ๊กปิ๊กโบขึ้นไปบนห่วงยางเร็วเข้า
บู
เอาทำไมขึ้นไม่ได้ <laughs> ทำไมอ่ะ
ฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ ฉันพยายามจะขึ้นอยู่แต่มันลื่น
อ๋อมันเลื่อนงั้นเหรอ
งั้นฉันขึ้นข้างบนแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนนะฉันวางให้นั่ง
เอาบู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 
นี่ แบบนี้โอ้โหน้ำเย็นชื่นใจสุดยอดไปเลยวันนี้พวกเราเก่ง
ใช่แล้วนอกจากเราจะทำสถานที่สปาเรียบร้อยแล้วเรายังมาทำสระว่ายน้ำหน้าที่สปาด้วยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระทึกก่อนดีกว่า
ไม่มีตอนกลางคืนนะพี่ฝน
อะตอนกลางคืนอะไรเหรอ
ตอนกลางคืนนะมีแต่ตอนกลางวันเนี่ย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นคราวหน้าตอนกลางคืนก็ได้ได้เปิดไฟก่อน
โอ้ดูโบ้ดิโบ้เล่นน้ำใหญ่เลยพี่ฝน
ลูกโป่งอันนี้เราสามารถเปิดไฟได้หรือเปล่า
ลูกโป่งไหนอะ
ลูกโป่งรูปหัวใจนั่นน่ะ
ลูกโป่งไม่ใช่ไฟสักหน่อย
อ้าวงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
วันนี้สนุกจังเลยมีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งที่ขายของแถมมีน้ำมะนาวสตรอเบอรี่เย็นชื่นใจอร่อยชะมัดเลยอะ
อร่อยจังเลยนะ
และนั่นกินอะไรเหรอ
อะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นลูกอมอ่ะ
ลูกอมงั้นเหรอ
แต่พี่เอกเคี้ยวไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่แบ่งเลยอะ
เดี๋ยวหมุนอันนี้ใหม่ก็ได้พี่ฝน
หมุนอะไรอ่ะ
นั่นไงที่หมุนลูกอมอ่ะ
อ๋อเออใช่จริงด้วยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยไปละจ้า